ม บ้านปลา
มาครับทุกคนอาบ้านปลาครับนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำถังคาร์บอนยีสต์นะครับนะทุกคนคือผมเคยทำไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันหมดเนาะทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเติมน้ำตาลทรายไปแล้วนะทุกคนเป็นน้ำตาลทรายแดงมิตรผลนะทุกคนตานี้เลย คือมันเทยากนะทุกคนผมไม่มีกลวยนะผมก็เลยแบบตักข้ามมาเลยดีกว่า นะประมาณนี้ ผมก็ใส่แบบเยอะหน่อยนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ทำการนะครับเติมน้ำไปครับนะทุกคน คือทำไม่ยากนะครับทุกคน ทำไม่ยากแล้วก็ ไม่ง่ายนะ แต่ก็ง่ายแหละผมว่ามัน กึ่งกึ่งง่ายเลยแหละ อันนี้น้ำก็ไม่มีคลอรีนครับทุกคน แนะนำน้ำแบบไม่มีคลอรีนดีกว่าประมาณนี้ แล้วเราก็นี่ครับ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายนะทุกคน ขยับแบบไม่ต้องแรงหรอกเดี๋ยวมันก็ละลายเองแหละ ก็แค่แบบกระตุ้นให้เขาแบบละลายเร็วนิดนึงครับ ต่อไปก็จะเป็นผงยีสต์นะทุกคน ผงที่เขาไว้ทำขนมปังอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกเนี่ยประมาณนี้ เราก็จะใช้ประมาณ1ฝา ผมจะใช้เป็นฝานอกนะทุกคน ใครแนะนำยังไงผมใช้เป็นฝานอกดีกว่าเพราะว่า อัตราจำนวนมัน เยอะกว่านะทุกคน ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะใช้ประมาณกี่ฝาเนาะก็ทำการเปิดฝาออกนะทุกคน เปิดด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะโดนมือได้ น้ำก็ออกเป็นสีแดงๆนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะแบบ ดูแบบ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะเครื่องมือ คือทำแบบบ้านๆเลยนะ ง่ายๆเลย คือไอ้สายพวกนี้นะครับเห็นไหมสายกันยงกันย้อนเนี่ยผมซื้อครบชุดมานะครับจาก Shopee นะทุกคนน่าจะใช่ ถ้าผมมีโอกาสผมจะแปะลิงก์มาให้ทุกคนได้แล้วกันนะทุกคนจะได้แบบไปซื้อตามจะได้แบบไม่ต้อง ผิดร้านนะทุกคน คือตอนนี้มันแกะยากจัด แกะยากมากเลย นี่นะครับเราก็ทำการใส่ลงไปเลย นี่เทใส่ไปสักหนึ่งฝา นี่ประมาณนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับเทใส่ลงไปเลย มันก็จะ ทำปฏิกิริยากันนะครับทำให้เกิดแก๊สนะทุกคน เหมือนเขาบอกว่ายีสต์มันจะมีชีวิตหรือเปล่านะแล้วก็จะทำการกิน น้ำตาลทรายครับกินปุ๊บแล้วมันก็จะอึมาเป็นแก๊สครับนะทุกคนเป็นคาร์บอน เพื่อเอาไปใช้ในพืชไม้น้ำนั่นเองนะครับ ก็ถังนึงนะครับก็จะทำได้ ระยะเวลาประมาณ ผมว่าประมาณ10วันนี้น่าจะตึงสุดแล้วนะ15วันก็คือยืดอายุได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะเบานะทุกคนที่ผมเคยสังเกตนะ แล้วก็ทำการเขย่าสักเล็กน้อยครับเขย่าให้ยีสต์เขาละลายเนาะ เดี๋ยวเขาก็ละลายเองครับนะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้เขาเล็กน้อยครับนี่ไหม แล้วก็อีกขวดหนึ่งครับมันจะใช้2ขวดนะ อันนี้จะเป็นขวดน้ำเกลือฆ่าเชื้อนะทุกคนนี่เป็นน้ำเกลือ อันนี้ผมจะใช้ขวดเล็กนิดนึงก็ได้ครับหรือใครจะใช้ขนาดเท่ากันก็ได้นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น ขวดน้ำเป๊ปซี่หรือน้ำอัดลม ทั้งคู่นะครับเพราะว่ามันจะเกิดแรงดันนะครับถ้าเป็นขวดน้ำธรรมดานี่จะทำให้แบบขวดมันอาจจะระเบิดได้นะทุกคนเพราะว่ามันใช้ แรงดันนะทุกคนมันใช้แรงดันในการทำให้เกิดคาร์บอนแบบออกไปกับหัวเขาเรียกอะไรนะหัวดิสนะตรงเนี้ย ถ้าเป็นหัวดิสนะทุกคนถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับ แค่นี้ครับแล้วก็ทำการปิดฝาครับทุกคน ปิดฝาให้เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหล้มแล้ว ทำการปิดฝาครับทุกคน แค่นี้ครับง่ายๆเลยเนาะ ผมว่ามันง่ายมากเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำทุกคนครับนะทุกคนใครที่ยังไม่รู้นะ ก็จะได้นำไปใช้กันนะครับต้นไม้ของท่านผู้ชมก็จะได้แบบ เขียวชอุ่มเหมือนของผมเหมือนกันนะผมก็อาจจะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะเนี่ย อาจจะติดเหลืองนิดนึงครับเพราะว่าปุ๋ยมันก็ได้ให้เท่าไหร่ มาเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเช็คหัวดิสหน่อยแล้วกันนะทุกคน คือไอหัวนี้นะครับ จะเช็คยังไงครับว่ามันจะตันหรือเปล่านะทุกคนเช็คง่ายๆเลยนะ ทุกคนแค่มี เขาเรียกว่าไอ้ที่ฉีดยาสลิงมาทุกคน สลิงอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ครับประมาณนี้นะทุกคนนี่ ก็ทำการนี่อันนี้จะเป็นสายที่เรา ต่อมาจากอันนี้นะครับ แล้วก็ทำการนี่ อัดไปเลยครับทุกคนถ้าใช้ปากเป่ามันไม่ได้นะทุกคน นี่อาจจะแบบ ทุลักทุเลนิดนึง เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาครับทุกคนเห็นไหม อันนี้คือไม่ตันครับนะทุกคน คือปกติ น่าจะหลุดนะทุกคนน่าจะหลุด โอเคเดี๋ยวค่อยใส่ แค่นี้ครับนะทุกคน ง่ายๆเลยถ้ามันตันเราก็แช่ไฮเตอร์ครับทุกคน แช่สัก15 นาทีนะทุกคนอย่าแช่นานเกินเพราะว่ามันเป็นคล้ายมันโฟมนะมันจะทำให้สึกหรอได้ แค่นี้ครับเสร็จแล้วเนาะ ไอ้ขวดอันนี้นะครับขวดยีสต์ที่เราผสมไปนะครับ ควรจะหาผ้าคลุมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันกลัวแสงเนาะทุกคนจะยืดระยะเวลา ในการใช้งานได้นะครับนะทุกคนถ้าเราแบบไม่หาอะไรคลุมนะครับแล้วเราโดนแสงนะครับแสงไฟนะ มันทำให้ยีสต์แบบกลัวแสงมันไม่ค่อยแบบกินอาหารเท่าไหร่ไม่ค่อยกิน เนี่ยน้ำตาลทรายแดงนะทุกคน ประมาณนี้นะ ก็ทำการต่อให้เหมือนเดิมครับนะทุกคน คลิปนี้อาจจะพูด ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับแต่ว่ามาด้วย ไม่พร้อมเท่าไหร่นะทุกคนก็คือ นึกจะถ่ายก็ถ่ายครับนะ <coughs> นี่ครับเราก็ทำการต่อไป ต่อมาแน่นๆนิดนึงนะครับ ควรจะติด ท่อกันย้อนนะครับนะตัวสีแดงๆตรงนี้ควรจะติดนะครับเพราะว่า ยีสต์มันหมดปุ๊บมันจะย้อนนะครับย้อนไปก็ทำให้ กุ้งหรือสิ่งมีชีวิตที่เราแบบเลี้ยงดูอยู่นะครับตายได้เลยนะ คือมันเป็นน้ำเกลือด้วยเนาะน้ำเกลือแล้วก็เป็นยีสต์อะไรเงี้ย ผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็น น้ำเกลือขวดใหม่นะแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะผมก็ใช้ขวดเก่าก่อนเพราะว่า ผมใส่แบบไปเยอะมากเกลือ เนี่ยผมก็ติดไว้ประมาณนี้ครับรอประมาณ 10 ชั่วโมงครับ10 ชั่วโมงนี้มาแน่นอนครับนะทุกคนถ้าไม่มาก็แสดงว่าขวดทุกคนอาจจะรั่วหรือไม่สายยางอาจจะแตกตรงไหนหรือเปล่าก็ลองไปเช็คดูนะครับ ถ้ามันแตกมันก็ไม่ทำงานให้นะครับเอาผ้าคลุมไว้เรียบร้อยนะครับคลุมแบบนี้เลย หาผ้าสีแบบอะไรก็ได้ครับสีดำสีอะไรก็ได้นะ ผ้าที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับปิดไว้เลย ไอ้พวกนี้มันจะกลัวแสงนะครับ เห็นไหมปิดไปแค่นี้ครับแล้วทุกคนก็ ประมาณ15 วันนะครับ เราก็ค่อยมาเติมใหม่นะ ก็ทำแบบนี้วนลูปไปนะครับนะทุกคนก็คือ ต้นทุนมันจะแพง แค่ช่วงแรกนะครับช่วงที่เราไปซื้อพวกสายยางกับ ไอ้ที่หัวปิดจุก น้ำอัดลมนะครับนะทุกคนมันจะแพงช่วงแรกเนาะช่วงต่อไปก็คือจะแพงแค่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลเนาะแล้วก็ผงยีสต์ก็ใช้ได้นานครับขวดหนึ่งก็ ใช้ได้นานมาก ก็ใช้ได้ประมาณเกือบ10 ครั้งเลยมั้งนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เนาะทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะทุกคน ถ้าครบ50 Subscribe เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันดีกว่านะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะทุกคน ตื่นเช้ามาก็ทำงานเรียบร้อยนะครับคาร์บอนยีสต์ของเรานะทุกคน คือมันดีมากๆครับนะทุกคนคือแบบเห็นมันไหลแรงมากๆครับนะทุกคน มันจะไหลแรงประมาณ ช่วงหนึ่งนะทุกคนแบบว่า ถ้ามันเริ่มใกล้หมดมันก็จะเบาๆนะครับเราก็ปล่อยให้มันหมดไปเลยก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับนะ ก็คือทั้งหมดก็เติมนะทุกคน นี่ครับผมจะตั้งระบบไว้แบบนี้นะครับ เวลาเขาขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหมขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมมันจะมีละอองครับเห็นไหมละอองคาร์บอนครับ แล้วมันจะไปไหลตรงนู่นครับ บรรจบนู่นครับ ปั๊มน้ำของเรานะครับคือกองแขวนนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ทำให้คาร์บอนนะครับกระจายมาทั่วนี่ครับเห็นไหม มันมีเศษๆอยู่นะครับนะทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นไหม ไปมันไปทั่วบ่อเลยทั่วตู้นะครับนะทุกคนเห็นไหม อันนี้วิธีการจัดของผมก็คือง่ายๆเลย เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะพัดไปเองครับนะกระแสน้ำนะทุกคน อันนี้ผมเพิ่งตื่นเหมือนกันนะนี่ผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ